สวัสดีครับเจมมาตกกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับของขายเหมือนเดิม แต่ว่าของแจกก็อย่างที่เคยบอกไปว่าช่วงนี้ก็มีกิจกรรมแจกของไม่ว่าจะเป็น งานกีฬาสีฟรีไฟร์หรือว่าตัว ดาบพิฆาตอสูรที่วนกลับมาแจกอีกรอบหนึ่ง นะโอเค กิจกรรมวันนี้นะครับจะมา2ตัวด้วยกัน อันแรกเนี่ยจะเป็นตัว ตู้สุ่มแบบทีส่วนอันที่2เนี่ยจะเป็นตัว กิจกรรมเติมเงินนะครับ เราเริ่มที่กิจกรรมเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับ กิจกรรมเติมเงินเนี่ยอยู่1เดือนนะครับตั้งแต่วันที่3สิงหาคมถึงวันที่3กันยายนนะใครที่รีบใช้ของก็เติมไปเยอะๆแล้วก็เอาเพชรไปใช้ได้ ส่วนใครที่ไม่รีบใช้ช่วงนี้แบบเอ้ยยังไม่ได้อยากได้ของอะไรก็เติมเท่าที่จะใช้ได้นะครับเพราะกิจกรรมอยู่ตั้ง1เดือนเนี่ยไม่ต้องรีบเติมก็ได้ นะกิจกรรมเติมเงินรอบนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด1 2 3 4 5ขั้นด้วยกันนะครับราคาแพงสุดก็อยู่ที่999เพชรนะครับถูกสุดก็อยู่ที่1เพชร เริ่มเลยดีกว่านะ1เพชรได้อะไรนะครับ1เพชรจะได้เป็นเคียว ที่สวยอยู่ นะ ตัวเคียวสีทองทอง ดำดำ ระดับสีม่วง ตัวนี้ นี่ พีระมิดเอจนะครับ ก็ถือว่าสวยนะเป็นเคียวสีทองดำแล้วก็มีลายเหมือนแบบ ถ้าใครรู้จักตำนานอียิปต์จะนึกถึงพวกแบบอนูบิสอะไรแบบนี้นะครับเอฟเฟกต์ก็จะเป็นทรายขึ้นมา อันนี้เติมเงินแค่1เพชรเท่านั้นก็เอาไปเลยนะครับถูก อันที่2เป็นลาย paint เมดูซ่าอันนี้น่าจะอยู่ที่ตัวละครผู้หญิงไม่แน่ใจว่าตัวผู้ชายจะ ใช้ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนึง แต่ว่า ขอ เดี๋ยวขอหัวเปลี่ยนหัวกัน โอเค แล้วก็เอาหัวนี้ก็ได้นะครับลาย paint ระดับสีม่วง purple ใช่ไหม หรือ purple plus purple plus นี่ ไม่ใช่ อันนี้ ลาย paint เมดูซ่า เหมือนแบบจะมีแบบพลังงานพิษออกมา ขอทรงผมที่มันเห็นฝั่งนี้ชัดหน่อยสิ นี่นะครับก็เป็นลาย paint งูแล้วก็มีเอฟเฟกต์เหมือนพิษออกมาจากหัว ออกมาจากแบบรอยสักนั่นเอง ถือว่าเท่อยู่เท่อยู่ ใส่ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะสำหรับตัวนี้ก็อันนี้เติมเงินแค่ เท่าไหร่90เพชรเท่านั้นนะครับ90เพชรเท่านั้นก็เอา ลาย paint นี้ไปได้เลย แต่ตัวผู้ชายเนี่ยเท่นะ ตัวที่แบบเปิดผมข้างๆอะไรเงี้ย ผู้หญิงส่วนใหญ่ปิดผมหนึ่ง นะ ต่อมาชิ้นที่3นะครับอันนี้เป็น skin รถสปอร์ต ระดับสี ม่วง ใช่ไหมสีทองเลยเหรอ คันไหนนะ เดี๋ยวจบมาผิดนะมันควรจะม่วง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 ต้องเป็นคันนี้นะครับ skin รถสปอร์ตคันนี้เบียมิดเอชก็เป็นรถสปอร์ตที่มีลายแบบ งูนะครับ สีทองตัวรถสีดำเอฟเฟกต์ล้อจะเป็นแบบมีไฟสีทองทองหน่อยแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ข้างรถจะเป็นทรายนะอันนี้ก็สวยเลยเท่เลยนะครับ ถ้าไม่ติดว่า มีแลมโบแล้วก็อาจจะใช้แต่พอดีมีแลมโบ นะ ต่อมา เอ๊ะอันนี้เป็นกล่องศพหรือเปล่านะ หรือไม่ใช่นะ อันนี้ไม่แน่ใจ ลืมจบมาด้วยขอดูแป๊บได้ไหม ขอดูแป๊บได้ไหม ใช้เวลา ไม่เกิน1 นาที จำไม่ได้จริงๆว่านี่คืออะไร เป็นกล่องศพนะครับ กล่องศพอันนี้น่าจะมานานแล้วกล่องศพประดับสี ม่วงแต่สวย กล่องศพดูเป็นคนรวยดูไม่ใช่ระดับสีม่วง เพราะเป็นกล่องศพที่ มีแต่ทองแต่ทองแต่ทองโอ้โห เคสอฟไซเลนนะครับ ใช้เลยก็ดูแบบเหมือนเป็นคนรวยนะสำหรับอันนี้เติมเงิน599เพชรนะครับ599เพชร ก็จะรับอันนี้ไป ส่วนอันสุดท้ายอันนี้ ได้ ชุดผู้หญิงนะครับ ระดับสีม่วง นะ อันนี้ก็สวยชุดนี้ก็สวย นะถือว่าเอาไปใช้ต่อได้ธีมมันจะเป็นแบบอียิปต์นิดนึงแต่ว่า ด้วยธีมมันเป็นสีดำทองมันก็เลยดูเท่ ไกลจังอะพี่ไหนนะครับชุดนี้ มีทั้งหมด1 2 3 4 5 ชิ้นด้วยกัน หมุนให้ดูไว้ อันนี้เติมเงิน999เพชรนะครับก็มีพาเสื้อ นะกางเกงเพื่อกางเกงเอาไปใช้ได้ รองเท้าก็สวยดีหน้ากากแบบธรรมดาธรรมดา แล้วก็ทรงผมก็สวยเหมือนแบบเจ้าหญิงจัสมิน นะในอลาดินอะไรอย่างเงี้ย อันนี้999เพชรนะครับหมดแล้วสำหรับของเติมเงิน ส่วนของที่มาจำหน่ายนะครับก็จะมาในตู้สุ่ม8ที นะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ รีวิวกันเลยดีกว่า อันแรก เปลี่ยนตัว ก่อน
It's time for us.
Đêm nay.
I'll keep on climbing.
เป็นลาย paint นะครับเป็นลาย paint ลาย paint นี้จะเป็นระดับสี ม่วง นะครับ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่คือตัวไหน ขอดูแป๊บ ตัวไหนนะลาย paint ม่วงอันนี้เหรอไม่ใช่ น่าเป็นลาย paint เก่าอะนะ เอากัน หรือเป็นลาย paint ผู้หญิงวะ อาจจะเป็นลาย paint ผู้หญิง แน่เลย ชัดเจน ชัดเจนเปลี่ยนตัวอีกรอบ ลาย paint ระดับสีม่วง จะเป็นลายคล้ายๆแบบอียิปต์นะครับตาแบบขอบตาดำๆหน่อย ไม่ใช่ อันนี้ ครับ ชุดนี้มันจะมาชุดนี้ก็คือชุดอียิปต์นั่นเองนะแล้วก็เอาลายมา ลายตามมาอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นอันที่หนึ่งนะ อันที่สองที่เด็ดๆหน่อยนะครับก็จะเป็น skin ปืนนะครับ แม็กเชน แม็กเชนก็เป็นอีกหนึ่ง skin ปืนที่ดีตอนนี้นะครับมันเป็นที่ดีตอนนี้เพราะมันอัปเกรดได้ แม็กเชนตัวนี้ก็คือตัว นี่ Bone of Terror นะครับบวกแม่นยำบวกความเร็ว reload ลด magazine ถามว่า stat มันดีดังดีแบบเวอร์วังอลังการไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ ถือว่าเป็นรางวัลรองนะครับ อันนี้สวยเคยใช้นี้อยู่ ส่วนอันที่เป็นอัน เด็ดสุดนะครับของกิจกรรมนี้ก็คือ ชุดวัยรุ่นหนุ่มเทสดีของเรานั่นเองนะครับเป็นชุดระดับ สีทอง นี่ตัวนี้นะครับ Void Genotype โอ้โหมีอีกามาด้วยโคตรเบียว ป๊าบนี่อีกาบินมานี่เบียวขนาดนี้นะ หมุนให้ดู ชุดแบรนด์นี้ก็จะเน้นแบบความ high fashion นะครับมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกัน part แรกก็คือเสื้อ ขาวครึ่งหนึ่งดำครึ่งหนึ่งนะครับ part ที่2เป็นกางเกง ตัวนี้ part ที่3เป็นรองเท้า แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นทรงผม นะ พ่อหนุ่ม taste ดี นะพ่อหนุ่มแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร หนุ่ม introvert อะไรอย่างงี้นะปิดหน้าปิดตา ก็อยู่ในตู้นี้เช่นเดียวกันนะครับ ราคาการสุ่มนะครับก็9เพชร19เพชร49 99 199 349 499 699หมดตู้ก็คือเท่าเดิม 1,922 เพชรนะครับ ลืมบอกว่าตู้จะมาวันที่3ถึง12ส่วนกิจกรรมเติมเงินอยู่3เดือนนี้ถึง3เดือนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube IG TikTok ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า